สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคน วันศุกร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้ เอฟ ซี รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เผื่อ เอฟ ซี จะชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่สิบสี่ก่อนดีกว่าว่าเข้าหรือหลุดทุกคนวันที่สิบสี่หลุด อีกแล้วนะคะทุกคนคะ แนวทางหลุด สามสี่ วันรวดแล้วนะคะทุกคนลาวสตาร์ทุกคนอยากหยุดหยุดนะคะอยากพักพักเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เวลาเขาหยุดหยุดเวลาหลุด หลุดน่ากลัวนะคะทุกคน จะให้หนึ่งและศูนย์มาหกสามหกห้าเก้าเลขเด่นหนึ่งกับศูนย์หลุดหมดเลยนะคะเลขเด่นประจำวันมาห้านะคะทุกท่าน จังสี่ละพี่น้องเราไม่สามารถทราบได้เลยนะคะว่า วันไหนแนวทางจะเข้าวันไหนแนวทางจะหลุดนะคะช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ให้หยุดพักก่อนนะคะอย่าตามอย่าตามตะพึดตะพือพี่น้องภาษาอีสานก็คืออย่า อย่าตามตะพึดตะพือก็คืออย่าตามพร่ำเพรื่อนะคะถ้าหลุดให้หยุดพักผ่อนให้เบิ่งแนวทางอีกจากมือสองมือก่อนพี่น้องว่าเพิ่นสิเข้าหรือเพิ่นสิหลุดค่อยตามต่อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใจก็คำนวณเหมือนเดิมเพราะว่าใจก็ลงวันละ สองสาม คลิปต่อวันนะคะทุกคน วันที่สิบห้านะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาใจได้เด่นอยู่ที่สี่และสามนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าใจไม่ได้ลงแนวทาง หุ้นเนาะทุกคนหุ้นใจไปลงในกลุ่มแทนนะคะทุกคนไม่มีเวลาพักผ่อนในตัวเองก็เลยลงเฉพาะลาวสตาร์เราพัฒนาหาหน่อยเนาะทุกคน เอ่อ สำหรับคู่นะคะเรามาดูคู่กันเด่นวันนี้ได้สี่และสามทุกคนชอบตามทุกคนไม่ชอบผ่านนะคะ มาดูคู่ค่ะสี่หกหกสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สามค่ะสามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สามสองสองสาม สามเก้าเก้าสามนะคะทุกคน วันนี้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันไม่ค่อยได้เลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าบางคู่เป็นคู่ซ้ำบางคู่ก็ไม่ชอบ <laughs> เลยไม่ได้จับให้ก็แล้วแต่ความชอบนะทุกคน คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะคู่ตัวเด่นสี่สามสามสี่เนาะค่ะทุกคนคู่ที่ชอบหนึ่งคู่เจมักสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะพี่น้องมักบ่เนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะ เลขหกกับเลขหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะตัวเด่นอยู่ที่สี่และสามเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นสี่ หก หก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่บ่ได้จับให้พี่น้องสามค่ะสาม หก หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก หก สามเมื่อวานนี้มาแล้วหกนะคะใจก็เลยเปลี่ยนเป็นเก้าให้แทนถ้าทุกคนชอบตัวเดิมสาม หก หก สามตามได้สาม หนึ่ง หนึ่ง สามเจก็บ่ได้จับให้ถ้ามักพี่น้องก็ค่อยตามเด้อค่ะเด้อ ค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางวันนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ เจขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะคะสุขๆมันๆสุขทุกคนได้จากพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ